่นสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและพระโยคาวจรทั้งหลายวันนี้มาต่อกันเรื่องกสินสิบเป็นอันว่าการปฏิบัติในกนสินสิบพูดกันมาโดยย่อ จะทำกระสินกองใดกองหนึ่งก็ตามให้ถือมาตรฐานที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนกับพระลูกชายในช่างทองเป็นสำคัญอารมณ์ของกสินนั้นชาญที่หนึ่งยังรู้คำภาวนาในลักษณะของกระสินกองนั้นนัก็เห็นภาพของก็สินโดยทางใจมีการมีเป็นประกายแพร่า สามารถจะมาคับให้ภาพก้อนศินนั้นเล็กก็ได้ใหญ่ก็ได้สูงก็ได้ต่ำก็ได้อยู่ข้างซ้ายก็ได้อยู่ข้างขวาก็ได้ไปอยู่ข้างหลังก็ได้ให้คล่องตามนั้นแต่ฝึกก้อศินกอนไหนให้คล่องจริงๆในกองนั้นอย่ารีบอย่าร้อนให้มันได้จริงๆทําเหมือนกับที่แนะนําในการตักน้ําด้วยกระป๋องน้ํามันนั้นจริงๆมีผล พอสมาธิจิตเข้าถึงฌานที่สองภาพกระสินจะสายจัดคำภาวนาจะหายไปจิตใจจะมีการตั้งมั่นมากขึ้นจับภาพกระสินทรงตัวได้ดีกว่ามีจิตสงบสงบดีกว่ามีความเอ,อิบอิ่มในใจพอถึงภาพที่สามภาพความอิ่มในใจหายไปมีจิตใจตั้งอารมณ์เครียดตึงเป่งทรงตัวเป็นสมาธิมากขึ้น ร่างกายรู้สึกว่าเหมือนสภาวะอย่างใดอย่างหนึ่งมันมามัดเขาไว้ให้มีการทรงตัวเหมือนกับหลักที่ปักแน่นๆหูได้ยินเสียงภายนอกน้อยๆใจทรงอารมณ์เฉพาะจิตจับในภาพกรสินไม่ใครยตัวนานแสนานานจะทรงยินได้แบบสบาย พอจิตเข้าเดินทานสี่ปรากฏทัพโดยเฉพาะอย่างยิ่งชานที่สามหูจะได้ยินเสียงภายนอกนแววแววไม่ได้เสียงดังก็แววนิดเดียวจิตจะไม่โยกโคลนจิตจะไม่หวั่นไหวไม่สอดสายไปสู่อารมณ์ใดๆทั้งหมดจิตจะทรงตัวมั่นพอถึงชานที่สี่จิตจะวางอารมณ์ตัดภาระภายนอกทั้งหมดเป็นน้นว่าตอนนี้จิตกับกายแยกกัน เห็นภาพกสินมีสภาพแจ่มใสแต่ว่าประสาททั้งหมดของร่างกายจะกระทบกระทั่งอะไรใจไม่ยอมรับรู้เป็นอารจิตกับกายแยกกันเด็กขาดสรงอารมณ์เป็นอุเบกขาอารมณ์กับเอกขาตาอารมณ์เอกคตาอารมณ์าามคือเมอรมจับภาพกสินเป็นอารมณ์เดียวนิ่งอารมณ์สว่างสวัยมีกําลังใจโปร่งอุเบกขาส่งเฉยไม่รู้หนาวไม่รู้ร้อนไม่รู้ปวดไม่รู้เมื่อย ย้งจะกินลินจะกัดไม่รู้หมดอย่างนี้เป็นอาการของชานสี่เมื่อทำกระสินกองใดกองหนึ่งได้ถึงชานสี่แล้วต้องทรงกระสินกองนั้นให้ชํำให้คล่องเม็กจะเข้าชานสี่เมื่อไรก็เข้าได้เข้าชานสามชานสองชานหนึ่งชานหนึ่งชานสองชานให้เข้าให้มันคล่องตามจังหวะตามลำดับชานสแล้วถอยไปถอยมาถอยมา,ถอย,มาถอยไป หรือนึกว่าเข้าชั้นหนึ่งแล้วอยากจะเข้าชั้นสี่ถอนใจชั้นหนึ่งไปเข้าชั้นสี่ออนใจชั้นสี่มาเข้าชั้นสองถอนใจชั้นสองไปเข้าชั้นสามทำอย่างนี้ก็ได้ให้มันคล่องสลับกันไปสลับกันมาตอนนี้ฟังแล้วรู้สึกเหนื่อยไหมเหนื่อยแน่สําหรับคนที่ไม่เอาจริงแต่คนที่ท่านมีอิทธิบาทสี่ท่านไม่เหนื่อยท่านสนุก ข้าวชันตามลาดับเะเข้าวกระสินตามลําดับชันหนึ่งสองสามสี่ข้าวชันถอยจากสี่สามสองหนึ่งข้าชันสลับชันหนึ่งแล้วก็สามสามแล้วก็สองสองแล้วก็สี่เล่นอย่างนี้ให้เป็นปกติทั้งนั่งอยู่ทั้งยืนอยู่ทั้งเดินอยู่ทั้งนอนอยู่นอนนอนหลับหลับ,ลบ,ลบตกใจตื่นขึ้นมาเลยจับชันสี่ชันสามชันสองชันหนึ่งได้ทันทีตามที่ต้องการเดินไปเดินมา มันแสนจะเหนื่อยแม่งวิ่งก็ได้ไม่ว่าจะเดินวิ่งเล่นเสียก็ยังได้ยายคนเห็นนะถ้าคนเห็นเขาจะหาว่าบ้า,าก็จะหาว่าเราเป็นคนบ้าทําอะไรให้มันเหนื่อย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 มาปั๊บจิตฉันจะเข้าฌานสีละมันเข้าได้ทันทีจะไม่ยอมเสียเวลาแม้แต่หนึ่งวินาทีเดียวอย่างนี้เรียกว่ามีความชํานาญในการเข้าฌาน ตามภาษาบาลีท่านเรียกว่านาวสีไอ้นวสีนวเสืออย่าไปพูดกันเลยภาษาที่จาบ้านไม่รู้เรื่องไม่ต้องพูดกันเนื่องมีความช้านาญมีการคล่องในการเข้าฌานไม่เมื่อการคล่องในค่าการเข้าฌานกะสินกองใดกองหนึ่งคล่องดีแล้วเอาให้คล่องเล่นให้ช้ำเล่นหลายๆวันสักครึ่งเดือนนัือนหนึ่งเดือนก็ยิ่งดีตัวคล่องนี่ให้มันคล่องจริงๆทุกท่าทุกอริยาบถ ตื่นนอนใหม่ๆคว้าจับตั้งใจไว้จะเข้ากรสินอะไรเข้าชานอะไรได้ทันทีนี่เมื่อคล่องแบบนี้แล้วก็หันจิตไปจับกระสินกองอื่นก็เหมือนกันไม่มีอะไรเป็นเพียงเปลี่ยนรูปเท่านั้นเปลี่ยนคําภาวนาน,นิดหนึ่งอยางจะคลุกคลักจริงๆก็อยู่ในเกณฑ์สามวันแล้วก็ทรงชันได้คล่องเหมือนกัน นี่เป็นอันว่าเสียเวลาจริงๆกระสินกองแรกกองเดียวถ้าช่ามีความชำนาญพอกระสินทั้งหลายเหล่านั้นก็จะเอาละกองละสามสามสามเก้ายี่เจ็ดเป็นอันว่าอีกยี่สิบเจ็ดวันแล้วก็ได้ครบสิบกองหลังจากกองแรกเราได้แล้วรองกองแรกจะเสียเวลาเป็นเดือนก็เชิญเสียไป เมื่อมันได้กสิณทั้งสิบกองแล้วเข้าฌานยึงคล่องเฉเพาะกสิณตอนนี้ก็หัดมาเข้าฌานฌานที่หนึ่งของปฐวีกสิณฌานที่สี่ของอากาศกสิณฌานที่สองของวายโยกสิณฌานที่สามของเตจโชกสิณเข้าฌานตามลําดับฌานตามลําดับกสิณแล้วเข้าฌานสลับฌานสลับกสิณเล่นให้คล่องนึกขึ้นมาวันไรได้อย่างนั้นทันที ถ้าทำได้อย่างนี้ก็ชื่อว่าการฝึกกสินจบจบเริ่มการฝึกกสินการทรงอภิญญาสมาบัติได้ผลแล้วนี่การทรงอภิญญาสมาบัติได้ผลยังไงจะแนะนำจะพกสินสักกองใดกองหนึ่งสมมติว่าเล่นเตเอ,อ่เล่นปฐวีกสินถ้าพูดถึงปฐวีกสินน่าจะเป็นนึกถึงเรื่อง ในเรื่องหลวงพ่อปานเขาเนะ่ยจะไปนั่งวัวเราะแล้วก็จมน้ําตายไปตามๆกัน <c oughs> บาตวีกระสินมีคุณค่าในการทําของให้ของอ่อนให้แข็งเอาน้ําใส่แก้วเขาอย่างอื่นก็ทําเหมือนกันอาจจะแนะนําไม่หมดทุกกองในการทําให้คล่องมันเป็นเรื่องของท่านเอาน้ําใส่แก้วเขา ตั้งจิตอยู่ในอุปจารสมาธิขออฐานน้ำในแก้วนี้จงแข็งแล้วก็ทำจิตเข้าถึงชาญนสี่ให้จิตทรงตัวถอยรลังมาถึงอุปจารสมาธิอธิษฐานใหม่ว่าน้ำนี้จงแข็งน้ำาจมือจิ้มลงไปในน้ำไม่แข็งแลอไม่แข็งถ้ายังไม่แข็งก็ใช้ไม่ได้อธิษฐานกันใหม่ทำกันแบบนี้จงคล่องถ้าไม่แข็งแล้วก็ทำให้มันแข็งให้มันชิน ต่อไปนึกปั๊บวันน้ำนน้จงแข็งแข็งทันทีอย่างนี้ใช้ได้ให้คล่องตัวแบบนี้นี่ส่วนกระสิงกองอื่นก็เหมือนกันทําแบบนี้ให้มันชินให้มันคล่องนี่เราจะใช้พิญญาสมาบัติอยากจะดําดินก็ได้อยากจะเดินน้ําก็ได้อยากจะเหาะก,ก็ได้ อย่ายาดิษฐานให้ไฟลุกขึ้นใหม่ชนที่ไหนก็ได้ทําที่มืดให้เป็นแสงสว่างก็ได้ทําที่แสงสว่างให้เป็นที่มืดก็ได้เจตนานินมิตรอะไรก็ได้หูก็เป็นทิพยตายก็เป็นทิพย์หเหาะเอินเดินอากาศก็ได้ได้ทุกอย่างตามที่เราต้องการแต่ว่าอย่าไปเล่นอย่าไปเล่นแบบประเภทที่เป็นเรื่องคนงชาวโลกคนะ ทำให้คนนี้รักกันทำให้คนนี้แตกกัน,อ,นอย่าหนี้ไม่ใช่กสิงตัวเขาพระพุทธเจ้าแล้วเป็นกสิงเขยาไยม่ยอมได้แล้วก็ต้องโนนไปอยู่ในเอเวจีมหานรกใช้ได้สิ่งที่เป็นคุนนี่มาพูดกันถึงการเจริญกสิงเข้าฌานสี่จึงคล่องแบบนี้แล้วเราก็สามารถจะทรงอภิญญาสมาบัติได้แบบไม่ยาก นึกอะไรก็ได้มันนึกพับเดียวมันเป็นได้ทันทีอย่างนี้อย่างที่พระโมคคัลลาแตงคิดว่าจะไปสวรรค์ท่านบอกประมาณลัดนิ้วมือเดียวอาตมาวาชาไปในการลัดมือนี่มันต้องตั้งทางมีถ้าเราเล่นกสินได้ปัญญาสมาบัติแบบนี้มีหูทิพตาทิพถอยกายถอยจิตไปได้ไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ทำอะไรก็ได้ตามความประสงค์ เนี่ยมาเธอถามเรื่องความมุ่งหมายมันก็ฝึกว่าไว้ทไมเขาฝึกกันเอาไว้เป็นคู่มือในความเป็นพระอาหารหันต์กาลังใจเมื่อเข้มแข็งอย่างนี้แล้วก็ไม่ต้องพูดถึงนิวรณ์เนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงเจริตเพราะว่ามันชนะหมดแล้วถ้าไม่ชนะนิวรณ์ไม่ชนะจริตก็ทรงฌานสมาบัติเป็นอภิญญาสมาบัติไม่ได้ แต่เวียยังอยู่ในฐานะพิญญาสมาบัติฝ่ายโลกีเดี๋ยวมันก็เสื่อมถ้าพระหนุ่มเ็นสาวในน้อยกลอยใจหน้าตาละมุนละไมผิวสวยเสียงเพราะลีลาดีดีไม่ดีกระสินก็พังในเมื่อเราทำให้พิญญาสมาบัติในขนาดนี้เราก็ต้องคุมไว้ไม่สลายตัว เวลาคุมไม่สลายตัวจะยังไงเขาเข้าถึงฌานสีก่กสินกอนใดกองหนึ่ง <c oughs> แล้วเราก็มาคุมอารมณ์เพื่อความเป็นประสูนดาบันเลยไม่มีอะไรยากให้รู้จักการเกิดการแก่การเจ็บการตายก็เอาก็สิณพิญญาในประวิสูตรได้ทุกชาติทุกพ ถอยหลังช่ยก็ตนไปกี่แสนใช่ก็ได้ก้าวหน้าไปก็ได้ของใครก็ได้เมื่อได้ขนาดนี้แล้วคําสงสัยคําว่าสงสัยในคําสั่งและคําสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มีดูตัวอย่างที่คนละเมิดศีลไปดูมันเองในเมืองนรกไปถามสัตว์นรกแต่ละพวกจะทราบชัดว่าเขาละเมิดศีลข้อไหน จึงลงนรกมีทุกขเวทนาแบบนี้ไปถามเทวดา,าถามพรหมที่ท่านทรงศีลบริสุทธิ์ท่านก็บอกให้เราเห็นโทษของการละเมิดศีลเห็นคุณของการทรงศีลเราก็มาทรงศีลให้บริสุทธิ์นี่เราจะเป็นประสณดาบันแลว้วก็การที่จะถ้าจะถามกันไปทีว่าไอ้การทรงศีลบริสุทธิ์นี่ต้องฝึกใหม่ไหมมันก็ไม่มีอะไรนี่ เพราะว่าชาญโลกีถ้าสินบกพร่องมาไหลชาญมันก็พังเมือน,นั้นศินดีมาไหลชาญก็ผล่ทนี่มาทรงศินบริสุทธิ์คุมศินให้ดีศินมันเคยคุมอยู่แล้วก็คุมอยู่แบบสบายๆ,ายๆเพราะว่าเรามีเรามีที่บาสีครบถ้วนมีกําลังใจครบถ้วนเป็นของไม่ยากแต่ความจริงๆแล้วท่านที่ได้พิญญาสมาบัติ เขาไม่มามวดนั่งเล่นพระโสดาสีทาคา,ากันหรอกเพราะอะไรเพราะกำลังอ่อนไปอย่าันดับต่ำที่สุดก็จับอนาคามีเลยทุกอย่างก็มีครบอยู่แล้วเหลืออย่างเดียวพิจารณาว่าเอ,อร่างกายของเรานี่มันเป็นเราเป็นของเราหราือเปล่านี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราร่างกายคนนี่มันดีแล้วมันเลว มองปั๊บเดียวเห็นไส้ตับไตไส้ปอดหมดในร่างกายไม่มีอะไรเหลืออยากจะดูจิตใจของคนที่เราอยากจะรักให้จิตใจของคนที่เราอยากจะรักมันก็เต็มไปด้วยความเลวเต็มไปด้วยความลบโมโตสันหาจุดจบถึงก็ความปรารถนาไม่ได้เป็นอันว่าไม่มีอะไรดีไม่มีอะไรคน ตัดความรักได้สิได้แบบง่ายๆเรื่องความโกรธความเย้บตทแล้วก็ห้ำหั่นถ้าทำห้ำหั่ห้ำหั่นียแล้วด้วยกําลังของฉันมันไม่มีแรงจะดิ้งก็ตัดเส็จเลยทีเดียวว่าไอ้การโกรธความเยบาทเพราะอาศัยตัวเองเป็นสําคัญร่างกายเป็นสําคัญเราโกรธคนนะเราโกรธกายเราถือตัวเราก็ถือกายแล้วไม่ได้ถือใจ ไอ้กายที่เราคิดจะฆ่ายังไงยังไงมันก็ตายส่วนนายก็มันคือใจที่เราไม่คิดจะฆ่าถ้าอยากฆ่าใจของบุคคลอื่นก็ไปการควรจะฆ่าใจของเราที่มันครบความชั่วฆ่าอารมณ์ความชั่วนในใจของเราให้สิ้นไปอย่าไปสนใจกับวาทะของบุคคลอื่นที่พูดเสียดแทงไม่อย่าไปสนใจกับอาการเขาบุคคลอื่นที่เสียดแทงใจเรา เพราะอะไรนึงเขาไม่ได่าใจเขาด่ากายกายของเราประเดี๋ยวมันก็พังใจเราไม่รับรู้กายมันถูกด่าเขาช่างมันเป็นวัตตสภาวะความรักในเพกค,ความโกรธความกระทบกระทั่งจิตใจเส้หมดเพราะสิ่งท่านหลายเรานี่ปรากฏว่ามันมีผลเป็นทุกข์ถ้าเราสงสัยก็ถอดอธิษฐานในกายก็ไม่ถอดก็ได้ไปมาเลยทั้งตัวก็ได้ไปถามพระท่านดู พระท่านอยู่ที่ไหนเราไปหาได้ยังไงก็ให้มันได้พิญญาหกซะก่อนท่านได้พิญญาที่ก่อนค่อยพูดกันท่านได้พิญญาแล้วถ้ายังไปไม่ได้ก็มาคุยกันใหม่ว่าทําไมถึงไปไม่ได้ท่านได้พิญญาแล้วไปไม่ได้แล้วก็โกหกกันแน่จะโกหกกันแน่แล้วถามว่าจะไปหาพระที่ไหนที่ไปมีอยู่ เราศึกษาตรงเฉพาะพระก็แล้วกันพระสอนมายังไงปฏิบัติแบบนั้นเราไม่ต้องเรียนเพื่อความเป็นบสุสดาไม่ต้องเรียนเพื่อความเป็นสกิทาคาไม่ต้องเรียนเพื่ออนาคาเพราะพระอรหันกันเลยเพราะว่ากําลังของท่านที่ได้ปัญญาถ้าจะไปเทียบกับสุขวิปัสสโกมันไกลกันลิบลับไกลแบบเทียบกันไม่ได้กําลังสูงกว่ากันมาก กันกคล้ายๆกำลังหมกูกำลังช้างสุขาวิปัสสโกก็กำลังหมูเชละพิญโยก็มีกำลังเหมือนกำลังช้างในเมื่อมีกำลังเหมือนช้างแต่พาหนะพระอันใดที่หมูแบกได้ช้างแบกไม่ได้ไม่มีเป็นอาวสิ่งที่หมูแบกไปได้โดยคล่องฉันใดช้างหยิบเขาแล้วมันก็ไม่รู้สึกหนักก็ไปได้คล่องกว่าหมู ข้อน,นี้มีประมาณชั้นใดการตัดกามฉชันทะก็ดีการตัดปฏิฆะก็ดีความเมาในรูปใบชัยก็ดีความเมาในรูปใบชัยก็ดีการเมาในมานะการถือตัวถือตนก็ดีสามารถจะแก้โดยยานหรือฌานที่ได้มา <c oughs> น้าลมพุ่งสร้างก็ดีหรือความโง่ที่ไม่เข้าใจในอริยสัจก็ดี สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มีปัญญาแหลมคมและมีกำลังมากโดยกำลังชาญโดยเฉพาะได้ศึกษากับพระอาจารย์ที่ไม่ใช่มนุษย์มีไหม <c oughs> มีหรือไม่มีอาจารย์ที่ไม่ใช่มนุษย์ถ้าถามท่านท่านอาจจะตอบว่าไม่รู้ถ้าถามตมาตมาก็ตอบว่ามี ถ้าถามว่ามีเวลานี้ท่านอยู่ที่ไหนก็ต้องตอบว่าไม่ยอมบอกให้ทราบจะไปบอกกันทำไมที่อยากจะรู้ก็เชิญทำให้ได้แล้วก็ไปให้ถึงคนพูดเคยทำได้เคยไปถึงไหมก็ตอบว่าไม่รู้เหมือนกันนึกไม่ออกเวลาที่พูดนี่นึกไม่ออกเพราะไม่อยากจะนึกยัามาถามกันทำไม เป็นอันว่าที่พูดมานี่ก็ขอให้พูดให้ฟังว่าพูดตามหลักวิชาเท่านั้นไม่ใช่เอาตัวเข้ามาเทียบจะมาถามว่าได้จะมาก็ตอบว่าไม่รู้ถามว่าไม่รู้ตอบได้ยังไงบอกก็ตอบก็พูดมาได้หรือว่าตอบก็ได้บอกาตามหลักวิชาตามตำรับตำราที่แต่เขียนไว้บ้างตามที่ครูบาอาจารย์ท่านหลายท่านแนะนําสั่งสอนบ้าง แล้วก็ตามท่านที่อยู่อยู่เดินเดินอยู่ในประเทศเหลอแผลบเดียวถึงพุทธคยาเหลอถึงทัศมาหารเหลืออีกนิดเดียวถึงสุวรรณวิหารเลิหน่อยเดียวไปลังกานี่อย่างนี้ตัวเขาเป็นนว่าท่านทันหลายเหล่านี้ท่านได้พิญญาสมาบัติ เมื่อท่านได้พิญญาสมาบัติก็ถามท่านท่านบอกไม่ฟังอย่างนี้ก็พูดให้กันฟัง,ฟงแล้ผู้รับฟังจะเชื่อ,อไม่เชื่อถ้าบอกว่าเชื่อทันทีอาตมาก็ขอตำหนิในการทันทีแบบนี้องค์สมเด็จพระจินาสีถือว่าเป็นอธิโมกขสัทธาเชื่อโดยการไม่ใช้ปัญญาพิจารณาและไม่ลองปฏิบัติตาม คนประเภทนี้ใช่ไม่ได้ใช่ไม่ได้แล้วก็ไม่อยากจะคบคบกันได้ยังไงพูดให้ฟังเดี๋ยวเดียวก่อนดีไม่ดีไปฟังคนอื่นเขาบอกว่าไอ้แบบนี้ใช่ไม่ได้ดีกว่าก็ไปเชื่อเขาอีกแล้วไปคบคนนี้สามว่าไอ้สองแบบที่ฟังมันมันใช่ไม่ได้แบบนี้ดีกว่าก็เชื่อเขาอีกคนประเภทนี้ ไม่คระเพราะอะไรเพราะไม่ใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาตามความเป็นจริงพระต้องการอย่างเดียวคือคนใช้ปัญญาและปฏิบัติตามก่อนที่จะปฏิบัติตามใช้ปัญญาพิจารณาเสียก่อนว่าธรรมะที่พระพูดมานี่คนดีแล้วไม่ดีจริงแล้วไม่จริงสมเหตุสมผลไหม แต่พิจารณาด้วยบรรยายให้ว่าสมเหตุสมผลเป็นการเป็นของควรเป็นของดีแล้วก็เชื่ออย่างนี้ใช้ได้แต่ยังใช้ได้เล็กๆไม่ใช้ได้ใช้ได้ใหญ่จริงๆนี่เขาต้องปฏิบัติตามด้วยต้องดูตัวอย่างพระสารีบุตรกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ครั้งหนึ่งมีพระพุทธ h, พระพุทธเจ้าทรงประทับอยู่มีประสงค์ไปชุมกันอยู่มาก ในเวลานั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสแสดงวัธรรมเทศนาซึ่งเป็นผลตัดความทุกข์ให้เข้าไปหาความสุขเมื่อพระองค์ทรงตรัสจบก,ก็ถามพระสารีบุตรว่าสารีบุตรดูก่อนสารีบุตรถ้อยคำเดียตามาพูดมานี้เธอเชื่อไหม พระสารีบุตรได้กาวทนว่าข no ้าพระพุทธเจ้ายังไม่เชื่อพระพุทธเจ้าข้าตอนนี้บรรดาพระทั้งหลายพากันมองหน้าพระสารีบุตรรวมความมาเริ่มเกลียดน้ำหน้าพระสารีบุตรทั้งนี้เพราะไรพระหาว่าพระสารีบุตรท่านลงตนที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงยกย่างว่าเป็นอักษาวกเบื้องขวาเป็นผู้มากพุทธปัญญา เบ่งอวดเก่งดีกว่าพระพุทธเจ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้มีเมทรงทราบรัตมาระน้จิตขมันดาพระสงค์ทั้งหลายยังได้กล่าวว่าเธอทั้งหลายจงจําคําของสาลีบุตรไว้และองค์สมเด็จไปจอมใจกระตัดว่าทําไมจึงไม่เชื่อพระสาลีบุตรจึงได้ตอบว่าข้าพระพุทธเจ้าจะต้องนําไปประพฤติปฏิบัติก่อน ถ้ามีผลจริงตามที่องค์สมเด็จพระจินวรสรงตัดข้าพระพุทธเจ้าก็จะเชื่อถ้าไม่มีผลจริงข้าพระพุทธเจ้าก็ไม่เชื่อพระพุทธเจ้าค่ะสมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธเดีกาตัจกามันดาประสงค์ทั้ว่าเธอทั้งหลายจงเอาอย่างสารีบุตรพุทอะไรไปแล้วจงอย่าเพิ่งเชื่อใช้ปัญญาพิจารณาเสียก่อนแล้วไปปฏิบัติถ้ามีผลจริงตามนั้นแล้ว นี่ละบรรดาท่านทั้งหลาย <c oughs> การดีท่านทั้งหลายพอรับฟังแล้วก็เชื่อแต่มาจึงบอกว่าไม่อยากคบอยากจะคบคนประเภทเดียวฟังแล้วใช้ปัญญาคิดอย่างเดียวยังพอลงมือทำด้วยทำอย่างจริงจังทำอย่างอิทธิบาสีคือมีฉันทะความพอใจมีวิทยามีจิตตะเอาใจสดจดจ่ออยู่ มีวิบังสาใช้ปัญญาพิลาปฏิบัติทำอย่างนี้องค์สมเด็จประส,ส์สวัสดิ์ทรงชมเชยชั้นใดอาตมาก,ก็ชมท่านกันนั่นสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเส็จแล้วขอคาววจรทั้งหลายยุงพากันตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้ใช้ปัญญาพิจารณาประธรรมคำสั่งสอนพระองค์สมเด็จประพักทรงฌานสมาบัติด้วยกำลังจิตของท่านกันได้ตามสมควรกับเวลา ความสุขสวัสดีพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีดมันดา,านพุทธาทัานประโยคคาวาจรทุกคนโดยทนนาสวัสดี